ครับผมต่อมานะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำความสะอาดหรือการ Back flush นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะมีตัวคำว่า flush นะครับ flush ตัวนี้ ครับผมจะเป็นการทำงานของการ Back flush ก็คือล้างตัวหัวกรุ๊ปแล้วก็ระบบ ที่อยู่ตัวหัวกรุ๊ปนะครับส่วนทางด้านหน้า เพื่อ drain น้ำเอาน้ำยานะครับออกด้านล่างนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีเลยคือ1แผ่นยางนะครับ ที่ช่วยเรื่องของการอัดแรงอัดทำให้น้ำยาตีกลับนะครับ แล้วก็ตัวบาสเกตที่เป็นบาสเกต1 cup นะครับแล้วก็ด้ามอัดนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราใส่ตัวบาสเกตเข้าไป แล้วก็ใส่แผ่นยางเข้าไปนะครับแล้วจากนั้นใส่ผงล้างเครื่องหรือเม็ดล้างเครื่องนะครับใส่ข้างบนแผ่นยางตัวนี้ นะครับผม ถ้าเป็นผงล้างเครื่องเนี่ยประมาณ1ช้อนชานะครับ โอเคนี้สมมุติว่าผมใส่ตัวน้ำยาหรือผงล้างเครื่องไปแล้วนะครับ จากนั้นเราใส่น้ำยาเรียบร้อยใส่ตัว ด้ามอัดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนู แล้วเลือกคำว่า flush นะครับ flush ตัวนี้ กดเข้าไปเลยครับ1ครั้งจากนั้นเนี่ยเครื่องจะโชว์ให้เราเริ่มต้นการทำงานก็คือปุ่มนี้กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคเครื่องจะทำงานทั้งหมด5นาทีนะครับผมก็คือนับเป็น60วิทั้งหมด5รอบ นะฮะ จะทำการล้างระบบนะครับอัดแรงดันเข้าไปในด้ามอัดนะฮะ แล้วก็จะดูดตัวน้ำยากลับเข้าไปในระบบโซลินอยด์แล้วก็เดนออกด้านล่าง ครับผม เดี๋ยวเรามารอดูจนกว่าเครื่องทำงานเสร็จกันนะครับ ครับผมตอนนี้เครื่องนะฮะก็รันจะครบแล้วนะครับ โอเคนะครับ เมื่อขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์นะครับเครื่องก็จะโชว์หน้าจอพร้อมทำงานนะครับเราก็เอาตัวด้ามอัดเนี้ยออกมาเลยครับ ครับผม แล้วก็พร้อมใช้งานในโปรแกรมต่อไปนะครับผม และในส่วนของการ Descale นะครับ เข้าไปเลยครับปุ่มเมนู ครับ ครับผมขั้นตอนการ Descale เนี่ย ทาง User นะฮะหรือผู้ใช้งานเนี่ยต้อง เติมน้ำให้เต็มแท้งนะครับแล้วก็ผสมน้ำยาลงในแท้งนะครับเพื่อเป็นน้ำยา ที่ใช้ในระบบล้างตะกันนะครับผม ทำเหมือนเดิมครับให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Descale จากนั้นกด1ทีครับ แล้วกดเริ่มต้นการทำงาน ครับผม เครื่องก็จะทำการไล่น้ำในส่วนของต่างๆ ทั้งท่อน้ำร้อนนะครับผมแล้วก็สตีม นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเครื่องจะทำการล้างในส่วนของหัวกรุ๊ปเป็นอันดับแรก ครับผม ครับในเมื่อที่หัวกรุ๊ปเนี่ยโดนล้างเสร็จแล้ว ก็ต่อมาเครื่องจะขึ้น hot water นะครับก็คือเครื่องจะบอกให้เราเนี่ยเปิดตัววาล์วน้ำร้อนด้านข้างนะครับผม คุณเปิดเลยครับ เราก็เปิดไว้จนกว่าเครื่อง จะขึ้นโชว์นะครับว่าให้เราเปลี่ยนโปรแกรม ครับหลังจากที่ตัวโปรแกรมน้ำร้อนที่เราเปิดไปเนี่ยจบเรียบร้อยเครื่องก็จะโชว์ขึ้นบอกว่าให้เปิดวาล์ว steam ด้านข้างนะครับ เราก็ทำการเปิด steam นะครับ ครับเมื่อเราทำการเปิด steam เสร็จนะครับเครื่องก็จะวนมากลับมาที่ตัวหัวกรุ๊ปอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เราทำการเปิดหัวกรุ๊ปนะครับก็คือทำแบบนี้วนกันประมาณ3รอบเครื่องก็จะพร้อมใช้งาน ครับผมก็คือเหมือนกับล้างระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ